ผมไม่แนะนำแต่ว่าผมจะทำให้ดู นะครับตอนนี้ลองดูก่อนฮะเงียบสนิทเลยนะฮะเงียบสนิทเลย นะฮะฟิวส์ตัวนี้ เป็นฟิวส์นะครับ เอาหัวแรงร้อนๆนะตัดเชือกออกตัวเดียวนะครับ5 บาท เนี่ยฮะมันก็หมุนแล้วนะครับ มีหลายๆท่านนะครับก็แนะนำให้เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันครับ ไปพาดซับต่างๆนานาเนี่ยฮะเนี่ยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดู ว่าแค่นี้หมุนไหมน่าเห็นไหมครับ หมุนแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ครับดูนะฮะหมุนแล้วนะครับติ้วติ้วติ้วแล้วนะครับพึ่ง มันทำไม่ยากนะครับแค่เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ล้างแกนแต่ผมไม่แนะนำให้ทุกท่านทำแบบนี้นะครับรวมถึง ท่าน ลูกค้าที่นำพัดลมไปซ่อมกับช่างต่างๆนะครับบางทีถ้าเราไปเน้นเรื่องราคาถูกมากเกินไปนะ อยากได้ ค่าซ่อมที่ถูกๆครับก็ใช้ได้นะฮะอย่างนี้ใช้ได้หมุนได้นะครับแต่ กี่วันกี่เดือนไม่รู้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แก้ที่เหตุ ของมันนะครับ แต่ซ่อมให้ดีมันก็จะยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยทำนะฮะท่านที่เคยทำแล้วมันก็ไม่ยากเหมือนกันแหละฮะ เพียงแต่ว่าบางทีก็ไม่อยากทำมันนานบางทีลูกค้าก็มาบรีฟเรื่องราคา เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ถอดออกมาใหม่เลยนะครับ ฮาตาริ เวลาจะถอดแกน บูชออกมาเปลี่ยนนะครับถอดแกนออกมาก่อน ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าแกนเสียแล้วเห็นไหมครับเสียแล้วนะครับดำๆเนี่ยนะฮะ เอานิ้วจิกที่สากด้วยนะครับต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับห้ามขัดกระดาษทรายเด็ดขาดเพราะว่า แกน เพลาต่างๆเหล่านี้มันเป็นเหล็ก รีดเย็นนะครับที่ มันดึงออกมาแล้วผิวมันเนี่ยไม่ได้ผ่านการขัดนะครับมันเงาออกมาเองนะฮะ เพราะว่ามันต้องการความเรียบเพราะว่าเวลาที่มอเตอร์มันหมุนแล้วรอบมันที่พันกว่ารอบเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีที่รุนแรงมากครับ ฉะนั้นต้องไม่มีรอยแม้แต่เพียงนิดเดียวนะฮะ ก็ อย่าลืมนะฮะฮาตาริต้องถอดแกนออกก่อนแล้วถอดมอเตอร์ออกที่หลัง มาลองดู วิธีการเปลี่ยนบูชฮาตาริผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับมีในคลิป ก่อนหน้านี้นะฮะ นี่เราก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง ให้รู้ว่าตัวนี้เราต้องทำอะไรบ้างมันถึงจะทนนะครับ ครับเดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ดูจากลักษณะเนี่ย มีการแอบถอดมาแล้วนะครับ มีการแอบถอด ไอ้นี่ออกมาแล้วนะครับ ลองรื้อดูนะครับ วิธีถอดก็เคยสอนไปแล้วนะฮะในคลิป ก่อนหน้านะครับ ฮาตาริจีนนะครับ ผ้าซับน้ำมันไม่มีเลยนะครับ นี่นะลูกค้าเขาคงจะถอดออกมาแล้วก็ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีผ้าซับน้ำไม่มีสำลีซับน้ำมันติดมาเลยแต่ว่าพอมาถึงร้านที่ผมทำนะครับ ทำให้ลูกค้าครับอันนี้ผมไม่เอานะฮะอันนี้ใส่สำลีของฮาตาริเนี่ยผมไม่เอานะครับเอาออกทิ้งไปเลย เอาใส่ผ้าซับน้ำมันไปเลยทั้งอันนะครับ นี่ครับน้ำมันครับผ้าซับน้ำมันนะครับเราชุบไว้แล้วใส่ไปเลยทั้งอันนี้เลยนะครับ บูชลูกใหม่นะครับนี่ เจ้าบูชเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่ในตัวมันด้วยนะฮะมันไม่ใช่บูชเฉยๆนะครับคนก็ไม่เข้าใจคิดว่ามันคือบูช ธรรมดานะฮะแล้วก็เอาน้ำมันใส่ผ้าซับก็จบไม่ใช่นะฮะ ส่วนมากถ้าบูชเสียแล้วก็คือน้ำมันในตัวมันแห้งหมดแล้วเนี่ย มันก็คือไม่ค่อยรอดแล้วนะครับเปลี่ยนทิ้งไปเลยเอาใหม่ใส่เลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้ไม่เอานะฮะ ส่วนอันนี้ฮาตาริครับ ด้านคมเห็นไหมครับด้านคม ผมแนะนำให้ ดัดขามันงุ้มมาด้านหน้าหน่อยนะฮะเนี่ยฮะ เพื่อความให้มันกดบูทให้แน่นนะฮะ งุ้มมาเอาด้านคมขึ้นแล้วดันขึ้นมานะฮะ นะครับ ให้มันงอขึ้นมาด้านหน้าหน่อยนึงนะครับ ก็ใส่เข้าไปเอาด้านคมเข้าหาตัวเรานะครับขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็ตีมันลงไปนะฮะ ผมขี้เกียจเดินไปหยิบค้อนนะครับก็เอาเหล็กฉากใกล้มือนี่แหละครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแน่นเปี้ย แล้วก็ ใส่กลับไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งต่อ นี่นะครับ แพ้ออกมาเหมือนกันนะครับ รายละเอียดของงานเปลี่ยนบูชก็ไปดูที่ประมาณได้ EP ที่ 21 ครับราวๆนี้ฮะ จะมีงานเปลี่ยนบูชทำให้ดูนะครับ วิธีเดียวกันเลยนะครับผ้าซับน้ำมันใหม่นะฮะ อันนี้ทิ้งไปนะครับ ขาก็ดัดนะฮะดัด อย่างที่ผมบอกครับ ครับเรียบร้อยนะฮะแน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องเปลี่ยนแกนนะครับแกนเสียนะฮะ แกนฮาตาริเกลียวปลายมันจะหยาบกว่าเขาหน่อยนะครับแต่หยาบไม่เท่าเนชั่นแนลฮะ ผมใช้ตอกเข้าไปเลยนะครับ เวลาทำพัดลมนะครับไอตัว ทุ่นเนี่ยนะครับรอยอลูมิเนียมตรงนี้นะครับตรงนี้ที่มันสุดมีขอบอยู่ตรงนี้นะครับก็เวลาใส่ไป มันต้องเสมออย่างนี้นะครับ มันต้องเสมอกันนะฮะ เสมอขอบอย่างนี้ครับ ฉะนั้นเวลาเราใส่เราก็ปรับแต่งด้วยนะฮะด้วยแหวน รองนะฮะ นะครับเวลาใส่ เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องมีช่วง ชักแล้วมันช่วงชักนี้ด้วยนะฮะเนี่ยครับมาครับเห็นไหม เนี่ยครับมันชักเข้าชักออกได้ด้วยประมาณสัก2 มิลมิล2 มิลราวๆนี้นะครับสัก2 มิลนะ เพื่อที่ว่าเวลาสนามแม่เหล็กมันทำงานเนี่ย ไอตัวทุ่นเนี่ยมันจะวิ่งหาจุดศูนย์กลางครับมันจะ ก็เลยต้องเผื่อตำแหน่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับเพราะบางทีเราใส่แล้วมันไม่เป๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาใช้ไปนานๆแล้วมันร้อน พอร้อนมันจะมีการขยายตัวนะครับมันก็อาจจะฟิต จนติดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเว้นช่วงเพลย์ไว้ให้มันด้วยนะครับ พัดลมฮาตาริยุคใหม่เวลาจะประกอบก็ ถ้าไม่ทำตำหนิไว้ก็อย่าลืมนะครับเช็คดู ชุดสายด้วยนะครับไม่งั้นใส่เสร็จแล้วมันไม่ตรงนะฮะ นี่ครับ ถ้าเป็นยุคเก่าจะจำได้แม่นแต่ยุคใหม่จำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าวางมือไปนานนะครับ นะฮะก็ต้องใช้เทียบเอาถ้าไม่จด ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองใส่ ใบพัดดูว่ามันหมุนหรือยัง ครับ มันก็คงหมุนนั่นแหละนะครับเพราะว่าทีแรกทำมันก็หมุนอยู่แล้วครับแค่เราทำให้มันดีขึ้นครับ เพราะว่า จากลักษณะแล้วผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับแล้วก็ใช้ได้แป๊บเดียวด้วยครับพอลูกค้าบอกว่า ยังไม่ได้ใช้เลย นะครับก็ซ่อมอย่างที่บอกครับคือซ่อมแค่หมุนแล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับมันก็หายแค่นั้นแหละ ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเปิดดู ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่นะครับ กับพัดลมฮาตาริ 16 นิ้วนะครับตัวนี้ฟิวขาด อันเนื่องมาจากแกนเสียนะครับสึก เป็นรอยแล้วก็ทำให้มอเตอร์ร้อนจัด ฟิวก็ขาดครับ ก็อยากจะขอย้ำเตือนไปถึง พ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่จะตัดสินใจซ่อมพัดลมนะฮะหรือว่าจะลองทำเองครับ ซ่อม แค่ให้หมุนนะครับมันง่ายนะครับ ถ้า จะทำสอนให้แค่หมุนนะครับ มันไม่ยากนะครับบางตัวแค่ฉีดน้ำมันเข้าไปหน่อยเดียวมันก็หมุนแล้วแต่หมุนให้นาน อันนั้นคือสิ่งที่เราควรทำนะครับ อย่าทำแค่หมุนนะควรจะหมุนแล้วหมุนได้นานไม่ใช่เราหลับแล้ว ไฟลุกกลางค่ำกลางคืนไม่เอานะแบบนั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเราก็มาพบกันใหม่มีพัดลมใหม่ๆมาก็จะมาทำให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ